ไม่ต้องใส่ร้ายป้ายสีอะไรหรอก ดูที่ผลงานการกระทำผลลัพธ์และคำตอบ ทั้งอดีตและวันข้างหน้า คิดดีทำดีชีวิตและองค์กรมันก็เจริญ และเจริญต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นด้วย ทุกคนน่ะต้องต้องการสิ่งที่ที่ที่ถูกใจตัวเองเนาะครับเนาะบางครั้งมันก็บ่ถูกใจทุกคนก็ต้องให้กำลังใจก็ต้องฟังเหตุผลเพิ่นเว้านะครับ ในเมื่อเพิ่นตัดสินใจแล้วก็ต้องยอมรับคำตัดสินใจของเพิ่นเนาะสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับวันนี้บ่าวชนก็สิเอาโพสต์ของบอสโจนะครับเพิ่นโพสต์ว่านะครับบ่ต้องใส่ร้ายป้ายสีอะไรหรอกดูที่ผลงานการกระทำผลลัพธ์และคำตอบทั้งอดีตและวันข้างหน้า คิดดีทำดี ชีวิตและองค์กรมันก็เจริญและเจริญต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นด้วยโพสต์นี้เพิ่นโพสต์ไว้ตั้งแต่สิบแปดชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเนาะแล้วก็ก็คงสิพูดถึงพูดถึงเรื่องที่ผ่านมานะครับเนาะ เอฟ ซี หลายท่านก็เข้าใจอยู่บ่าวชนก็เข้าใจแต่ว่าจะไม่ไม่พูดถึงตรงนั้นนะครับพี่น้องก็ให้กำลังใจบอสโจนะครับว่าการที่บางคนบ่ได้ดังใจเจ้าของแล้วก็ไปใส่ร้ายป้ายสีเพิ่นหรือว่าไปด่าเพิ่นไปนี่เพิ่นเนาะก็ขอให้หยุดการกระทำด้วยครับเด้อบางทีบางครั้งน่ะมันก็ทำลายจิตใจเพิ่นจิตใจคนหลายๆคนนะครับบางครั้งนะครับมันบ่สามารถที่จะทำอะไรถูกใจคนทุกคนได้นะครับเนาะก็มีคนที่สมหวังบ่สมหวังก็เป็นธรรมดานะครับในเรื่องการดำเนินชีวิตเนาะบ่ว่าสิเป็นความคิดความฝันเรื่องอีหยังก็สร้างทุกคนมีความฝันทุกคนมีความพยายามนะครับแต่ตรงนั้นก็อยู่ที่กาลเวลาและก็เหตุการณ์หลายๆอย่างมาร่วมกันจังซี่เกิดขึ้นได้นะครับตรงนี้ก็บอสโจเพิ่นก็โพสต์มานะครับบ่าวชนก็สิบ่ไปเว้าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะก็คำว่าตรงนี้ก็เข้าใจครับว่าบอสเพิ่นโพสต์ถึงไผโพสต์ถึงเรื่องอีหยังเนาะครับเนาะอ่าบางครั้งบางครั้งบางคนก็นะครับบ่ได้แยกแยะนะครับบ่ได้แยกแยะว่าเอออ่าบางครั้งมันสิเกิดผลหยังขึ้นกับบอสโจบ่เกิดผลหยังเกิดขึ้นมากับอ่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่บางคนเพิ่นบ่ได้คิดถึงตรงนั้นเพิ่นคิดแต่ว่าเออเห็นเออคือบ่บ่ให้อันคือบ่เฮ็ดไอ้ตรงนั้นตรงนี้นะครับเนาะตามที่เพิ่นต้องการหรือว่าตามที่ควรที่จะเป็นนะครับหลายๆคนก็พูดพูดแรงบางหลายๆคนก็แซ่แห้งบางหลายๆคนก็ด่าแรงนะครับก็ตรงนี้บ่าวชนก็ขอเป็นกำลังใจให้บอสโจแล้วก็ทีมงานแล้วก็ทีมผู้บริหารทุกคนนะครับเนาะหลังจากนั้นนะสิบห้าชั่วโมงที่ผ่านมานะครับบอสโจเพิ่นก็ได้โพสต์ว่านะครับหลายเหตุการณ์ในชีวิต ที่ผ่านมากับคำว่าน้ำท่วมปาก แต่สุดท้ายวันเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์และให้ผลลัพธ์ตัวนี้ตัวนี้ชัดเจนครับ ว่าเพิ่น จะพูดถึงเรื่องนี้อย่างนะครับ ตรงนี้ก็ เข้าใจนะครับคำว่าน้ำท่วมปาก บางครั้งมันพูดไม่ได้ มันมันบ่สามารถที่สิเฮ็ดหยังได้เลยสิเว้าก็เว้าบ่ได้สิกลืนก็กลืนบ่ได้สิคายก็คายบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ บางครั้ง ก็ต้องเงียบเงียบเงียบก็บ่แม่นว่าสิดีนะครับก็มีคนบ่เข้าใจเป็นหยังคือบ่มาตอบปัญหาคือหยังคือบ่มาตอบจังซั่นจังซั่นจังซี่นะครับ พอแต่อันนี้ก็ดีที่สุดก็คือการโพสต์นี่แหละโพสต์ระบายออกมานะครับก็เป็นการโพสต์ที่ สื่อถึงความ อาจจะน้อยใจอาจจะท้อนะครับแต่ว่า ผมว่า มี เอฟ ซี จำนวนหลายหลายแสนคนหรือเป็นล้านนะครับให้กำลังใจบอสโจในการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับเนาะถึงแม้จะ เป็นการตัดสินใจที่ ที่บ่ถูกใจหลายๆคนแต่กับผมคิดว่า เป็นทางออกทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับบอสโจนะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่า บางครั้ง บางครั้งมันต้องดูที่ ความ ความเกี่ยวเกี่ยวเนื่องเกี่ยวของว่าเออเฮาควรสิดำเนินการต่อหรือบ่ดำเนินการต่อนะครับบางครั้งบางบางอย่าง มันก็ต้องใช้เวลาตรงนี้คือผมมองแล้วบอสโจเราบ่มีเวลาดอกเพราะว่าหยังเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้องเห็นบ่บอสโจเราสิเฮ็ดเองหมดเลยบ่ว่าตั้งแต่การดูดูแลศิลปินบ่ว่าสิเป็นการ ทำทุกอย่างน่ะบอสโจเราดูแลหมดน่ะแล้วบาดนี้ก็ การจะมีอันนี้มาเพิ่มซึ่งมันเป็นการใช้เวลามากบางครั้งใช้เวลาหลายแล้วก็เฮ็ดให้เวลาหมดไปซึ่งมันบ่บ่เหมาะเจาะกับงานของบอสโจเนาะครับเนาะก็ต้องเข้าใจเพิ่นนำต้องเข้าใจวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำเนาะครับเนาะบางครั้งบางอย่างก็ไม่ถูกใจทุกคนนะครับเนาะบ่าวชนก็ขอให้กำลังใจบอสโจเนาะแล้วก็ให้ทุกคนให้ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่สามารถที่จะ ถูกใจทุกคนได้นะครับมันมีทั้งถูกใจและไม่ถูกใจบางคนก็ ขัดข้องใจบางคนก็ ดีใจที่บอสโจคิดจังซี่ตัดสินใจจังซี่บางคนก็ บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือตัดสินใจจังซี่ตรงนี้นะครับมันก็ ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินเนาะพี่น้องอย่างที่ บอสโจเราโพสต์ไว้แล้วว่าแต่สุดท้ายวันเวลา จะเป็นตัวพิสูจน์และให้ผลลัพธ์ตรงนั้นเองนะครับเนาะซึ่งผมไปเมือง ใน ในคอมเมนต์นะครับก็ส่วนมากจะให้กำลังใจนะครับก็มีมีที่ตัดพ้อมาก็มีบ้างก็ มันจะเป็นส่วนหน่อยนะครับส่วนมากจะให้กำลังใจนะครับเนาะอ่าเป็นกำลังใจให้ อ่ามีแต่คนเก่งๆสู้ไปนำกันจ้า เอฟ ซี อ่าผู้เพิ่นฮักทั่วฟ้าคุณดอกสู้ๆเด้อนะครับเนาะ ตรงนี้ก็เข้าใจอยู่ว่าทุกคนน่ะต้องต้องการสิ่งที่ที่ที่ถูกใจตัวเองเนาะครับเนาะบางครั้งมันก็บ่ถูกใจทุกคนก็ต้องให้กำลังใจก็ต้องฟังเหตุผลเพิ่นเว้านะครับในเมื่อเพิ่นตัดสินใจแล้วก็ต้องยอมรับคำตัดสินใจของเพิ่นนะครับเพราะว่าวงเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นเป็นผู้ดูแลนะครับปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพิ่นก็เป็นผู้ดูแลนะครับเฮาผู้เป็น เอฟ ซี เฮาบ่ได้ไปดูแลไปได้ไปรับผิดชอบนำเพิ่นนะนะครับเฮาเฮามีหน้าที่แค่เบิ่งแล้วก็สนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือในการสนับสนุนศิลปินที่เฮาฮักนะครับเนาะผู้ใดฮักผู้ใดก็ไปสนับสนุนศิลปินที่ท่านรักแต่ก็บ่จำเป็นต้องมาแซะกันบ่จำเป็นต้องมาให้ร้ายป้ายสีกันนะครับทุกคนแต่ละคนนะครับบนโลกใบนี้ไม่มีใครจะชอบสิ่งเดียวกันหมดนะครับบางคนชอบอ่างัวน้อยบางคนมักงัวใหญ่จังซี่นะบ่คือกันบางคนมักเงินบางคนมักทองก็บ่คือกันนะครับสิ่งบางสิ่งบางอย่างไม่สามารถตัดสินได้ด้วยตัวของคนคนเดียวนะครับเนาะต้องเบิ่งส่วนรวมนำว่าเออบางครั้งบางครั้งส่วนรวมส่วนมากส่วนมากเพิ่นคิดจังใดจังซี่นะแล้วก็การตัดสินใจของเพิ่นก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับก็ต้องยอมรับคำตัดสินใจของเพิ่นของบอสโจนะครับมันก็บ่ถูกใจทุกคนนะครับพี่น้องมันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์โลกเนาะบ่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นมันมีสองด้านเสมอครับบ่ว่าสิเป็นคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยถูกใจไม่ถูกใจอ่านะครับขัดข้องใจแน่ดีใจแน่มันเป็นเรื่องธรรมดามีร้องไห้มีมียิ้มมีหัวเราะก็ต้องมีร้องไห้มีถูกใจกับบ่ต้องกับบ่มีถูกใจทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีเหตุผลในตัวของมันเองนะครับเนาะซึ่งตรงนี้บ่าวชลก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะให้กำลังใจบอสโจแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งผู้บริหารแล้วก็ศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะก็สู้ๆกันไปครับพี่น้องนะเวลาไอ้ก็คือหยังก็อ่าสู้ๆกันไปเวลาข้างหน้าเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับเนาะว่าสิเป็นจังได เอฟ ซี แฟนคลับก็ซอยให้กำลังใจทั้งบอสโจแล้วก็ทุกคนนะครับเนาะบ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ